สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรม Mystery Box นะคะ เป็นกิจกรรมที่คุ้มที่สุดแล้วนะของ RoV เหมาะกับคนที่มี skin เยอะนะคะ ทุกคนก็กิจกรรมนี้เริ่มต้น วันที่ 21 นะคะ จนถึงวันที่ 4 เดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ ถ้าเล่นครบ 370 คูปองนะคะ ก็รับ skin อารัม skin ใหม่ไปเลยนะคะใช่ปะ มาจนลืมนะคะ ทุกคนคือ Mobile Legends แจกหนักมาก RoV สวนคืนโดยกิจกรรมแจกคูปองนะคะ แล้วก็ ขาย skin หยอกๆนะทุกคนกดคลิกเข้าไปดูเลยนะคะ ใครอันนี้คือเราก็รีวิวทั้ง2กิจกรรมเนาะคือเราได้ตั๋วเปิดฟรีมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เป็นโปรโมชั่นเติมคูปองสามารถไปหาดูได้เนาะตอนนี้เรามีอยู่กี่คูปองวะ
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
864อ่ะ คือมันจะมี คือมันจะมีคูปอง limited นะคะ มาเล่นในกิจกรรมพวก Mystery Box อะไรอย่างนี้ไม่ได้ก็แอบเสียดายอยู่นะคะ กิจกรรมคือไม่มีอะไรยากเลยนะทุกคน คือเราจะเปิดแค่เฉพาะกล่องโกรเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะ การันตีใน 10 ครั้งก็คือ 10 ครั้งนี้นะคะ มันจะออก skin ที่เราไม่มี แต่เรานะคะไม่มี skin ระดับ rare เลยนะทุกคน อาจจะมีพวกไวโอเลตมูหลาลิเลียอาดูอิน ยอนลาด ลิโป้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ยังมีตรงนี้ที่ยังไม่มีจะเป็นเทล ยีน่าวอคาร์เตียวเซียนอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เหลือคือมีหมดแล้วนะนี่ไล่ดูกัน มีหมดแล้วจริงๆนะคะก็จะได้แบบ คุ้มๆไปเนาะ ไม่ได้กินเชลอก อันนี้คือถ้าเปิดครบ370 คูปองนะคะ จะได้เป็น skin อารามฟรีแล้วก็750เลือกรับ1เนาะ แล้วก็ 1,500 เอ้ย 1,050 นะคะ ได้นี่เลือกมาหนึ่ง อันนี้มีหมดแล้วจะบ้า 3,900 มีหมดแล้ว โอ้โห คุ้มปะเนี่ย คือถ้าเราจะเหมาก็คือ 599 คือจบ จ่ายไปเลย อ่ะ มาดูกันเราคิดว่าวันนี้ไม่น่าถึงหรอก แล้วก็มีแบบให้เก็บเหมือนจะเป็นเหรียญกาลเวลาเนี่ย เอามาแลกรางวัลตรงนี้ได้นะคะ ก็กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ กิจกรรมดีๆก็บอกต่อกันเนาะ แล้วมันก็จะมีแบบกล่องโกรกับกล่องแบบปกตินะคะ นี่จะเป็นกล่อง silver นะ คือเราจะไม่สุ่มกล่อง silver นะคะ เพราะว่า ไม่ได้อยากได้ คืออยากได้ skin แบบ rare ๆฮึบๆเลย อ่ะเรามาเปิดฟรี1ครั้งกันก่อนนะคะ ตั๋วจาก หน้าได้ยีนะ คือใครไม่มี skin ก็คุ้มนะ แบบเปิดฟรีเติมมา9คูปองคือจบ แต่มันยังไงมันก็จะล็อก skin ที่เรา มีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคนอ่ะ เรามาแลกรางวัล ถ้ามันมีอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถแลกอีผลึกกาลเวลานี้ได้ คือยังไม่รู้นะว่าคนเล่นกิจกรรม RoV ช่วงนี้คือจะ เยอะไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดอีก8ครั้งนะคะ ทุกคนเดี๋ยว ขอแบบว่า เปิด8ครั้ง370คูปองไปเลยเนาะ10ครั้งนะคะ หรือ19ถ้า19ครั้งแรกมันก็จะ ฟรีไหมวะ เดี๋ยวขอคิดก่อน39อ่ะ คูณ7อ่ะบวก19ปึ๊บอ่ะ9 292อ่ะน่าจะคุ้มกว่านะ มาเปิดทีละครั้งไปก่อน โอเค เมื่อกี้ได้ลด19คูปองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น39ไปอีก7ครั้ง อุ้ย มันออกซ้ำกันจังวะ การันตีในอีก5ครั้งปึ๊บ3ครั้ง2ครั้ง1ครั้งแล้วทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ skin ระดับ Mythical ไหมเอ้ย มา กูจะบ้า390กูได้ skin 10กิจกรรม ปวดหัววะ ปวดหัว เฮ้ยทำไมอ่ะเอ้ยขึ้นหรือเรายังไม่มีวะโคตรจะเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมมาก โอ้โหก็ยังไม่มี e limited อีก2 skin มันจะออกไหมเนี่ย ล็อกแน่ๆเลย เราเกลียด RoV นะทุกคน เราโดนแล้วแหละ จ้องจะเล่น หมดคำอ่ะเดี๋ยวจะใช้ให้ครบ370คูปองนะคะในการเล่นนะอ่ะกดไป เบื่อแม่ง คิดว่าจะคุ้ม คูปองไม่พอกรุณาเติมอ่ะการันตีในอีก6ครั้งก็กดรับไปเลยนะคะได้ skin มาแล้ว กาลีทุกคนเราควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี เหนื่อยละ อ่ะลองเอา 39 นะคะ คูณกับ 6 ครั้ง ถ้าเราเติมอีกเราจะต้องเสีย 234 คูปอง ไม่เติมแม่งละ เหนื่อย อ่ะ มาแลกตรงนี้นะคะ กดรับไปเลยนี่ คุ้มปะเนี่ย ไม่คุ้มอย่างแรงนะ คือมันคุ้มแหละ ถ้าใครที่แบบสุ่มเยอะๆอ่ะทุกคน คือมันจำกัดนะคะ ก็คือกล่องทองเนี่ย 100 กล่อง แล้วก็กล่องเงิน 120 กล่อง โดนเกลียน โดนเกลียนก็โดนเกลียน พูดจะบ้าอะ เราโดนเกลียนนะทุกคน เราเกลียด RV แล้วอะ ของรางวัลนะคะเข้าในกล่องจดหมายคือช้ามากนะทุกคน คือจริงๆเนี่ย เล่นกิจกรรมไปแล้วก็ควรเข้าเลยนะคะ คือมันดีเลยเนาะ ได้คัมภีร์มา อันนี้ skin อารัม โอเค วันนี้ หมดคำว่ะ หมดคำจะพูด เอาเงินก็ขึ้นมา อ่ะ อันนี้จ่ายเองนะคะ no sponsor ไม่ใช่ skin อารัม skin กาลีอ่ะ พูดผิดนะคะ ก็สวยอยู่นะ เพราะว่าไม่เคยเห็นแบบกาลีแบบมาใน skin แบบ ธีมกิโมโนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะนี่อ่ะ เอาเงิน <laughs> ไหน skin ซิปฉัน เอาเงินขึ้นมา เข้าช้ามากอ่ะ ทุกคนคลิปนี้ก็จะปิดจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขอดู skin กาลีก่อน ใครไปสุ่มแล้วคุ้มหรือว่าไม่คุ้มคอมเมนต์มาบอกนะคะ คือมันคุ้มมากนะคะสำหรับคนที่มี เงินที่จะซื้อ 390 เอ้ย 3,900 คูปองนะคะ ทุกคน คืออันนั้นจะคุ้มเลยแหละ แบบมีเงิน 5-6 พันอะแล้วสุ่ม skin limited ส้ม ปกติ skin limited ส้มจะขายอยู่ที่ประมาณ 250 คูปองนะคะทุกคน อ่ะ คิดว่าคุ้มไหม คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ได้ skin นี้มาในราคา 370 ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ่ะ ซิปไปไหนแล้ว จบ เหนื่อยละ โอเคทุกคน เข้าช้าเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวไปรับทีหลังนะคะ ก็พรุ่งนี้รีแรงเนาะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย